คนที่ชีวิตดีๆเนี่ย ไม่อยากยุ่งเรื่องการเมือง แต่ป๋าเนี่ย ชีวิตก็ดีดีไง แต่ทำไมต้องพูดถึงเรื่องการเมือง มันต้องพูดไง เพื่อให้คนส่วนใหญ่ของประเทศอ่ะ ที่มันไม่ได้มี มี ชีวิตที่มันไม่ดีดีเหมือนเราอ่ะ
Go!
สวัสดีครับป๋าเก่ง Channel นะครับ วันนี้อยู่กับป๋าเก่งนะครับ อ่า วันนี้เป็นวันสบายสบาย นะครับ วันนี้ ไม่มี เนื้อหาข้อมูลอะไร นะครับ อืม วันนี้เป็นช่วงแห่ง ความสุข <laughs> เออได้ยินบทเพลงไหมเออบทเพลงกล่อมกล่อม อืมอ่ะเดี๋ยว เออชีวิตเราก็มีแค่นี้เนาะ อะไรที่มันเหนื่อยๆนะเออ อะไรจะสุขเท่าการกินไม่มีอีกแล้วนะครับ อืม
ที่เอาแต่ใจ
เออ เดี๋ยวแป๊บ ไอ้ที่ตั้งมันหายแล้วอืม เก็บไว้ดูตอนแก่เนาะ เก็บไว้ดูตอนแก่
อืม มีเมียน่ารักน่ารักเขาให้กินเหรอ
โอ้เขาทำอะไรนะมีเมียน่ารักนะเนี่ยนะ
<laughs>
น่ารักไหม เอาไหนนะไอ้คนนึงอยู่ไหนอ๋อโผล่มาแล้วโอเค ชีวิตดีดี ดีไหม ถือว่าชีวิตดีดีเนี่ย อยากกินอะไรก็ได้กิน นะ ไม่ไม่ต้องมายุ่งไปด่าคนนู้นคนนี้ด่าไอเฮียทูอย่างเงี้ย ชีวิตดีดีไง อืม คนที่ชีวิตดีๆเนี่ย ไม่อยากยุ่งเรื่องการเมือง แต่ป๋าเนี่ย ชีวิตก็ดีดีไง แต่ทำไมต้องพูดถึงเรื่องการเมือง เพราะว่าอะไร มันต้องพูดไง เพื่อให้คนส่วนใหญ่ของประเทศอ่ะที่มันไม่ได้มี มี ชีวิตที่มันไม่ดีดีเหมือนเราอ่ะ ให้เขามีชีวิตที่มันดีกว่านี้ มันผิดกับคนบางคนน่ะชีวิตดีดีแล้วก็คิดว่า กูไม่ต้องจะพูดไม่ต้องมาดิ้นรนไม่ต้อง ไปขับไล่ใคร มันเป็นไปไม่ได้ ต้องปรับเปลี่ยนสมัย เนี่ยชีวิตดีๆไหม
ไม่ดี
กินกุ้ง อืม ทำไมป๋าต้องพูดเรื่องการเมือง มาเสิร์ฟอีกแล้ว หมู มาเสิร์ฟอีกแล้วโอ้ชีวิตดีดีไหม อืม อิจฉาไหม ชีวิตดีดี บางคนชีวิตดีดี ก็คิดว่า ไอ้มันจะมาประท้วงกันทำไม นักศึกษาเด็กๆก็คิดอย่างนี้ไง คนที่มันมันอยากจะมีชีวิตดีๆมันถึงไม่มีไง คนเราน่ะ เมื่อเรามีชีวิตที่ดีที่ดีแล้วเนี่ยอยากจะกินอะไรก็ได้กิน เราควรจะแสดงออกอะไรที่มัน ให้คนส่วนใหญ่ของประเทศเนี้ย มันได้เกิดประโยชน์ ได้เขาได้เขาได้มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตเหมือนเราบ้าง ไม่ใช่ทุกวันเนี้ย บางคน เมื่อกลัวเมื่อไหร่จะโดนไล่ออกจากงาน กลัวว่าวันไหนโอจะไม่มี กลัวว่าวันไหนเงินเดือนจะไม่ออก ถ้ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลง มันก็ยากที่จะ ให้ทุกคนมีความสุข ใช่ไหมคุณแม่ วันนี้อัดคลิป เพื่อให้รู้ว่า ป๋าเนี่ยมีชีวิตดีดี ใช่ไหมมีชีวิตดีดี แต่ทำไมต้องพูดเรื่องการเมือง เออไม่พูดได้ไหมได้ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมแม่ ใช่ป่ะ ชีวิตดีดี อืม มีความสุข ไม่จำเป็นต้องพูดในการเมืองไง แต่อยากให้บ้านเมืองมันดีไง อยากให้มันดีไง ให้ทุกคนมันมัน อย่างน้อยอะได้สักครึ่งหนึ่งของอยู่ตรงเนี้ย ใช่ไหมป้า
อืม
ใช่ไหม บางคนไม่มีไม่มีโอกาสได้กินอย่างนี้นะป้านะ เนาะ เนาะ
อืม
โอ้ชีวิตดีดี หัวข้อวันนี้คือชีวิตดีดี เออดีขนาดนี้อยู่เฉยๆได้ไหมได้ ไม่ต้องมาบ่นเรื่องการเมืองได้ไหมได้ โอ้นี่ขนาดป่านะเนี่ย แล้วถ้าเกิดไอ้พวกสสมันจะขนาดไหนวะ
It's no, no, love, it's
นะสสอ่ะสสรัฐบาลเนี่ยขนาดไหนวะ
I want
นี่วันนี้แดกกุ้งให้ดูเนี่ย
I feel all my I quit.
ไปจับมันทำไมเด็กอ่ะ จับมันเพื่ออะไร ชีวิตดีดี <laughs> เมียหัวเราะ <laughs> ดีสิชีวิตดีดีมาก กินอะไรก็ได้กินน่ะ ทำไมคนที่มีชีวิตดีดี เหมือนป๋ายทำไมไม่ออกมา อย่างน้อยออกมาโพสต์ได้ไหม ออกมาแสดงจุดยืนได้ไหม ว่าเรา อยากให้ประเทศมันดี เหมือนเราเนี่ย ใช่ไหม อ่ะหัวเราะอะไรเนี่ย ชีวิตดีดี ชีวิตดีดี อืมชีวิตดีดี กินอะไรก็ได้กินเออ ลองคิดดูนะ ถ้าคนในประเทศเนี้ย มันได้สักครึ่งหนึ่งของที่เรามีอยู่ตอนเนี้ย ไม่ต้องดิ้นรน มีที่อยู่อาศัย มีเสื้อผ้า อะไรปัจจัยสี่มีอะไรบ้างนะ ให้เห็นปัจจัยสี่มีอะไรบ้างลูก
อาหาร ยา ที่อยู่อาศัย น้ำ
อาหาร ที่อยู่อาศัย อะไร
เครื่องนุ่งห่ม
เครื่องเครื่องนุ่มห่มและยารักษาโรค มีแค่ปัจจัยสี่แค่นั้น มนุษย์เราต้องการแค่นั้นแต่บางคนในประเทศไทยเนี่ย ที่เป็นส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยมันไม่มันไม่ครบในสี่ในปัจจัยสี่นี้บางอย่างมีแค่สามบางคนมีแค่สองบางคนมีแค่หนึ่ง เพราะฉะนั้นบอกไอ้คนที่ชีวิตดีดีเนี่ยเนี่ยดีดีอ่ะ เนี่ยเหมือนป๋าเนี่ยชีวิตดีดี อย่างน้อย ควรจะแสดงจุดยืนมั่ง
ก็
มีเงินเหลือเฟือก็บริจาคเขาบ้าง
I can't see nobody for me now.
อ่าบอกไปซะแล้ว <laughs> หลบหลบ หลบหลบ ชีวิตดีดี อะไรแม่เอาแล้วไหน โหกินกุ้งเยอะนะวันเนี้ย
Ice cream, chillin', ice cream,
จะแพ้ไหมเนี่ย
ice cream, chillin',
ใช่ไหมจะแพ้ไหมเนี่ย
ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin', ice cream, chillin' like a billionaire, rah rah rah, makes it really sunny. Laugh for rah,
นะ บางคนที่มันมีเงินเหลือใช้ไม่ใช่เงินเหลือใช้
Straight, ha,
มีเงินพอที่จะ
Lisa Spider-Man, Lisa Mona Lisa Cat, Lisa gets Ice Man,
บริจาคหยิบยื่นให้คนอื่นที่เขาไม่มีน่ะถ้ามีโอกาส
Lisa
ก็ทำบ้าง เฮ้ยป่าฉันเคยบริจาค ที่ไหนบ้างวะ เกมต่อชีวิตไหม เนาะ เออยังเกมต่อชีวิตเลยนะ เขาก็มีเลขบัญชีนะครับบริจาคไปเถอะร้อยสองร้อย เราไม่ได้เดือดร้อนอะไร คนที่มันไม่เหมือนเขาไม่มีโอกาสเหมือนเราเนี่ย มันเป็นสะพานบุญ ช่วยไปเถอะ เขาบอกว่าการหาบุญเนี่ยไม่ใช่ไปวัดแล้วก็บริจาคเงินไม่ใช่ การหาบุญไปหาในกองทุกข์
ถึงแล้วเหรอลูก
คนไม่มีบ้าน เราไปให้ เครื่องห่มห่มอาศัยให้ที่อยู่อาศัยเขาก็มันก็เป็นบุญใช่ไหม กองทุกข์ คลิปนี้กำลังจะบอกว่าเนี่ยชีวิตดีดี ดีมากชีวิตดีดี อยู่เฉยได้ไหม ได้ ได้มาก ไม่ต้องมานั่งปากเปียกปากแฉะ มาพูดเรื่องเสรีภาพมาพูดเรื่องประชาธิปไตยเนาะมาเนาะ
อืม
แต่มันทนไม่ไหวไงเนาะ มันทนไม่ไหวอ่ะ ประเทศชาติมันน่าจะดีกว่านี้ อยู่กันได้ยังไง คนเข้าโรงพยาบาล ยังไม่ออกหมายจับมัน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 อยู่กันได้ยังไงมันอยู่กันไม่ได้แล้ว ความ ยุติธรรม ความเมตตามันไม่มีแล้ว สังคมเนี้ย จะมีสักกี่คนเนี่ยนะคิดเหมือนป่าเนี่ยนะ ฮะ รู้สึกอายเด็กเนาะ อายไหม อ่า รู้สึกอายเด็กไงไม่รู้ ไม่มีโอกาสได้ไป เพราะว่ามันยังไม่ให้ไป <laughs> เนี่ยมันยังไม่ห้ามหรอกใครห้ามไม่ได้นะถ้าเราจะไป แต่ ชีวิตดีดีไง ถ้าไปไปไปมาป่านนี้อาจจะติดคุกก็ได้ เชื่อใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็มีแต่กำลังกำลังใจ กำลังใจ อืม ให้น้องๆศึกษานะ ให้ประสบความสำเร็จ ไล่เผด็จการให้ออกจากประเทศไทยไปให้ได้ เอ้ยฉันเคยบริจาคนะให้ สายเจริญบุระ เอ๊ะ เธอรู้ไหม ฉันเคยบอกป่ะ เออ ไอเฮียอะไรลูก ไอเฮียทู ไม่ได้หยาบนะครับ เราจะได้ยินไปด้วยกันนะ
หนูอิ่มแล้วเหรอหมู อิ่มแล้วเหรอ
อ่ะพอแล้ววันนี้บ่นเยอะแล้ว ไอเฮียทู
วิ
นี่
กุ้งตก
สามนิ้ว นะครับ